วัดเจดีย์หลวงในประชุมพงศาวดารภาคที่ หกสิบเอ็ด กล่าวว่าเดิมชื่อวัดพระหลวงตั้งอยู่ติดกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนภายในบริเวณวัดปรากฏร่องรอยของวิหารขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันได้มีการสร้างหลังคาคลุมแล้วใช้งานสืบต่อมา ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะแบบล้านนา ด้านหลังวิหารมีเจดีย์ทรงระฆังฐานแปดเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงแสนตามตำนานกล่าวว่าพระเจ้าแสนภูเป็นผู้สร้างแต่จากรูปแบบที่ปรากฏในปัจจุบันเจดีย์องค์นี้น่าจะได้รับการบูรณะซ่อมแซมจนเปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมแล้ว สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา